สวัสดีครับชาวนกไฟทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROO นะครับเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับก็คือ Ragnarok Origin Global นะครับผม คือ ก็นะครับตามกระแสนะครับผมเพื่อนๆชวนมานะครับ ก็มาเล่นกันนะครับแล้วก็จะมาแนะนำอีเวนต์นะครับอีเวนต์ดีๆที่ทุกคนต้องไม่พลาดนะครับผม อีเวนต์นั้นก็คือสงครามปืนฉีดน้ำนะครับมันเป็นยังไงใช่ไหมทำไมถึงต้องไม่พลาดนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ อย่างแรกนะผมทุกคนนะครับผมทุกคนกดมาที่ Festival Event นะครับแล้วก็มาที่สงครามปืนฉีดน้ำนะฮะทุกคนอยากรู้ว่ามันได้อะไรถึงเราไม่ควรพลาดนะครับผมเรากดดูที่ quest เลยทุกคน ข้อแรกนะครับผม นี่ Eden Coin นะครับสำหรับใครที่ตังน้อยไม่มีตังอัพของตีของหรืออัปเกรด อะไรต่างๆนะครับ ทั้งกิลทั้งอุปกรณ์ทั้ง แต้มนะครับมึงใช้ Eden Coin ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถมาเก็บได้นะครับผมอันนี้เป็นรายวันด้วยนะครับ วันหนึงเนี่ยก็โอ้นี่100,000 200,000นี่400,000นะครับ500,000ประมาณ เกือบเกือบ700,000ได้นะครับผมอันนี้คือซีคำนวณคร่าวๆนะครับ ส่วนอันที่เจ๋งกว่านี้นะครับ ซึ่งปกคลิปเราได้บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือ เส้น นะครับ zeny นั่นเองนะฮะ ผมเรียกเซนนี่เฉยผมชอบติดแค่นี้นะครับ zeny นะครับ zeny เนี่ยได้ถึง100,000 zeny เลยนะทุกคนนะครับ ความจบตรงนี้ได้100,000 zeny นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับผมสามารถลงวันเดียวจบได้เลยนะครับ จริงๆผมลงกับเพื่อนเนี่ยแค่ 5 ครั้งนะครับ5รอบก็จบแล้วนะครับ ก็ ลองลงดูกันดูนะครับ แล้วก็เก็บให้ครบก็แล้วกันนะครับสำหรับ zeny นะครับ ซึ่งแจกเยอะมากๆ zeny เนี่ย ถ้าใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะครับ จะรู้ว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับผมใช้ได้หลาย ๆ อย่างเลยทีเดียว ไม่ว่าจะหาอุปกรณ์หาการ์ดนะครับผมก็สามารถใช้ zeny ตัวนี้เนี่ยแลกเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมที่ผมลองทำกันแล้วเนี่ย กับเพื่อนๆแล้วเนี่ยได้แค่ถึงแค่ตัวนี้นะครับ ได้แค่ 18,000 แต้มกับ S rank แค่นั้นนะครับ ส่วน SS ASS เนี่ยยังไม่เคยถึงเหมือนกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนใดเนี่ยลองไปถึงแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกกันได้ว่าเทคนิคมันเป็นยังไงนะครับ ส่วน ใครอยากรู้ว่า gameplay เป็นยังไง ต้องเล่นยังไงงั้นรอชมกันต่อได้เลยฮะ เพื่อนแม่อะเพื่อนไม่ลายตาเพื่อนปกติมากเลย
เฮ้ยกูลายตามากเลยเว้ย เฮ้ยอย่าพอรับรางวัลแล้วอย่าลืมไปกดสุ่มสัตว์นะเว้ยแชมป์
ตุ่มเหรออ้าวอย่างนี้เปิดกาชาตอนท้ายแล้วครับทุกคน
ไอ้ทำไม่ดองดองไปเยอะๆอะทำซุป
โอ้ไว้เยอะเลย
ทำคลิปแบบสุ่มสุ่มสุ่มทีแบบว่า 100คูปองอะไรอย่างเงี้ย
ตุ่มทีเดียวใช่ไหม ได้100คูปองชิลมากบอกเลย
แต่ กูรอมึงกูรอดูมึงตีบอกอยู่นะ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยว ไปตีบวก <laughs> กูดองของรอเลย
รอ รอ
คือแบบปืนมันไม่ได้หัน
ไม่ได้รออวยพรนะ
ตรงกับที่เราหันนะ
รอแช่ง
หันต้องหันเอง หันแบบถอยหลังเอา ไม่ drop เลย
นี่ เฮ้ย
มันน่ารักนะนี่มี
ปอน
item มาก็เหมือนเป็น skill ครับใช้ได้
ปอน
อืม
ปอน
เก็บคีย์ไปนะ
ว่า
แต้ม
ไอ้แชมป์มีปืนฉีดน้ำแล้ว
ฮะเดี๋ยว
ไอ้แชมป์
how
มีตั้งแต่กาชาแรกแล้วครับเพื่อน
มี
อุ้ย
ตู้แรกได้เลย
อุ้ย
เกิน
<laughs> ตู้แรกได้ปืนฉีดน้ำ
เกิน
กูไก่เออกูไก่ปอนเป็น
เกิน
เกิน
กระเป๋าเป้อยู่เลย
เกิน
จริงๆตู้แรกกาชาที่มันให้มาเปิดอ่ะอันแรกอ่ะเปิดด้วย
ไม่ มึงทำให้เดียดูแย่
ปืนฉีดน้ำกูอยากได้ชุดอยู่แต่คือแบบมันต้องเติมแน่เลยเพราะว่ามันเปิดไม่ได้อะ รอบสองได้สีม่วงอะไรมา
แน่นอนต้องเติม
ต้องเติมแน่เลยแม่งหลอกให้กูเติม
กูได้แว่นมา ปอนกูได้แว่นมาสามอันกูควรจะเอาไปย่อยไหม
ถ้าฟาร์มก็ย่อยไปเลยมึง
ย่อยไปเลยนะ
กองใหญ่ๆกองใหญ่ๆ กองใหญ่ๆ ไป กองใหญ่ๆ
200 เหรียญ200 เหรียญไปทำอะไรได้บ้าง
แล้วมันลงสามมันไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ
เฮ้ย มึงมีถึง200เลยเหรอ
ไม่มีคนอื่นละ
ใช่ไหมต้องไปดูที่ไหนคะแนนเหรอ
โกเมโดโกเมโด
โอ้โหโอ้โห
เก็บ skill เลยว่ะ
โอ้โห เยอะเกินเยอะเกินพี่ชาย
200เหรียญนี่คือ200เหรียญเลย เหรียญรูปไก่ปะ
เหรียญลูกโบลิ่งปะ
เฮ้ยมึงมีถึง200เลยเหรอ
ไม่มัน
เติมป่ะเติมป่ะ
ไม่คือมันสุ่ม ของแฟชั่นเป็นสีม่วงแล้วมันซ้ำแล้วยิ่งว่า
บอสบอสบอส
tier สีม่วงมันย่อยอ่ะมันได้เหรียญกลับมาเยอะใช่ไหม
โอเมโต
อ๋อ
เออ
สีม่วงซ้
เออสีม่วงซ้ำและเป็นสีม่วงของดีด้วย
ซองลูก
กูมีแว่นซ้ำสามอันอะ
เอาง่ายๆท็อปไอเดียได้สีทองซ้ำ สามอัน
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
โอ้ โคตรดวง
อยากจะมีเขาบ้าง
นี่เราต้องเล่นจนกว่าเวลาจะหมดนะครับ จะตายก่อน บอสแม่งตีแตกโคตร
พอตายแล้วรอนาน ประมาณ5 วิ
5 วิอ่ะอ๋อ
ไม่แน่ใจ
ต้องหา skill เก็บ skill ครับเก็บไวๆ skill ง่าย
อ๋ออัน
Best way
แนะนำลงนะครับ
นี้ก็คือเอาไปแลกหินตีบวกอะปอน
เพราะว่า 100,000นะครับ ไม่น้อยนะ
อุ้ย
โอ้เยอะเลยมอนตรงนี้
ใช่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 
เลือดก็จะหมดแล้ว เวลาก็จะหมดเช่นกัน
เนี่ย โอเคปรุง
น่าจะตายกันเป็นผักเป็นปลาอย่างนี้
แรงเอส
โอเค
มาท็อป
<laughs> ไม่ได้แต่เอสจริงๆก็ได้
ดูว่าท็อปต้องการดูอะไร
ใช่
ได้ครบยังครับเอ้ยได้ครบยังแชมป์
ยัง
ไอ้กี่รอบ
กู
ดูก่อนนะ อีกรอบนะครับ
ไอ
จะได้เป็น
ตอนนี้ค่า DP เท่าไหร่อะปรุง
ดูที่นี่
กด
เดี๋ยวรอบหนึ่งครับ
คำว่าไอเนี้ยกดกากบาทออกไปก่อน มันจะมีคำว่าแก่งขึ้นอะ
น่าจะรอบถึงสองรอบอ่ะมันจะมีอีกอันหนึ่ง quest อันสุดท้ายอ่ะไอ้ที่
อู้ 75,000แล้วเว้ย
damage
ตีบวก
มัน 1,800อ่ะ วะ
ทำ
ท่านไม่แน่ใจลองเช็คดู
เฮ้ยเราจะได้เห็นคุณตีบวกคาถาแล้วเว้ย เฟล บวกเจ็ดไปแล
ก็กดไปเลย
โอ้ยบ้วก
ว
7ไปแล้ว
บวกหก
โอ้แตกเหลือ6ขึ้น7 แล้วก็ลง6
18,000 อ่ะขาด damage อีกประมาณ
เอาวะ
7,000อ่ะ น่าจะสองรอบได้อ่ะ โอเคครับทุกคนก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าอย่าพลาดกิจกรรมตัวนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 19 เท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นรับ 100,000 zeny ก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนที่เหลือแล้วคุณแล้วแต่ท่านจะสะดวกเล่นหรือเปล่านะครับผมสำหรับท่านใดที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกในการตัดสินใจในการเล่นเกมนี้ก็แนะนำ ลองดาวน์โหลดดูแล้วลองเล่นดูก่อนนะครับ ตีจะแปะ ลิงก์นะครับในการดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง C-Penix Channel แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ